นี่แหละครับเพื่อนๆ เราได้อะไร นี่ ชมพู่นะครับผม โอ้โห นี่เขามีมาให้ผมได้ทานกันครับ นี่ครับ ชมพู่ที่สวนนะครับ เขาปลูกไว้เราซื้อมาเราก็ได้ทาน สำหรับปีแรกเลยนะครับ อันนี้เข้าสู่ รอบที่2แล้วครับเพื่อนๆ เราจะได้ทานชมพู่แบบปลอดสารพิษเลยครับ โอ้มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้หน้าตัวต่อนะครับ เขามาผสมเกสรต้องระมัดระวังนะครับตอนที่เราเก็บ ชมพู่ ถ้าเราใกล้เขาก็อาจจะต่อยเราได้นะครับ นี่ครับพอได้กินนะครับเพื่อนๆสำหรับชมพู่ต้นนี้ น่ากลัวนะครับตัวนี้ ตามกันนะครับสำหรับสวนโอภาสุข